ตอนนี้ตอนนี้ วันนี้นะวันนี้นะ ดอกบัวดิน ดอกบัวดินของของหลวงพี่นั้น บานแล้วนะ บานแล้วบานแล้ว บานตั้งแต่เมื่อเช้า หลวงพี่เพิ่งตีกลองแรงเสร็จนะ ตีกลองแรงเสร็จ ก็เลยได้มา ถ่ายให้ดูนะ บัวดิน เข่งนี้เป็นสีเหลือง เหลืองขมิ้นนะ ขมิ้นเหลืองขมิ้น ขมิ้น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  ทางนี้สีขาว สีขาวน้อง น้องก็เริ่มออกแล้ว ตัวนี้เริ่มออกแล้ว ตัวนี้ก็กำลัง กำลังเห็นเข้มๆสีเข้มๆรอรอบานในวันถัดไป สีชมพู เริ่มโตแล้วนะ โตแล้วโตแล้วพรุ่งนี้ก็ก็บานได้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ นะ วันนี้น้องน้องโตแล้ว แต่ว่าน้องยังไม่บาน สีชมพูหรือ บางคนก็มองเป็นสี สีบานเย็น สีเลือดนก นะ กระถางนี้กระถางนี้สีเหลือง สีเหลืองอ่อนนะ น้องน้องยังไม่ออกดอก นะยังไม่ออกดอก หลวงพี่ก็เริ่ม เริ่มแบ่งออกมาปลูกแล้วนะ พอดีหลวงพี่มีถุงร้อนนะ ถุงร้อนหลวงพี่ก็เลย ทยอย แบ่งต้นกล้า ที่กล้าไว้นะ เป็น เป็น เป็นเหลืองขมิ้นนะเป็นเหลืองขมิ้น เหลืองขมิ้นจากตรงนี้ นะ หลวงพี่ก็ทยอยทยอย นี่ทยอยเอาออก พอดีหลวงพี่มีถุงร้อนหลวงพี่ก็เลย นี่ดิน ดินหลวงพี่เอามาจากใต้ต้นมะขาม